ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนในสายพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชมเส้นทางคือเก่านะ กระนวนนะครับกระนวน วังสามหมอนะครับกระนวนวังสามหมอ ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิตนะครับ กระนวนวังสามหมอนะครับระยะทางกับประมาณจากสามสิบกว่าสี่สิบกิโลเนี่ยพี่น้องบ่ไกลนะครับเป็นเส้นทางลัด นะครับเส้นทางลัด ลัดมาช่วง บ้านคำใหญ่นะครับบ้านคำใหญ่ บ้านคำใหญ่กับมาบ้านโคกเครือนะครับโคกเครือแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เลี้ยวเออมาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ฮอดบ้านโคกเครือ ครับตรงดิ่งอย่างเดียวนะครับตรงดิ่งออกไปออกพุ่นนะเส้น ออกเส้นอ่าสีถาด สีถาดวังสามหมอนะครับ ออกเส้นสีถาดวังสามหมอ ผู้บ่ชำนาญเส้นทางก็อาจสิมีการหลงกันได้นะครับ เพราะว่าทางเลี้ยวไป สีถาดไปวังสามหมอนะมัน คล้ายๆครับ มันบ่ชัดเจนนะครับบ่ชัดเจน ป้ายบอกบ่มีนะครับ บ่มีป้ายบอก อาจสิลงได้นะครับ อาจสิลงได้ เยี่ยมยามทีมงานอยู่แถวกระนวนแถวคำใหญ่นะครับ ก็สิไปเยี่ยมยามทีมงานอยู่สามชัย นะครับสามชัย สามชัยกันสิข้ามสะพานเทพสุดาไปกันสิออกทางพุ่นอ่ะ มันได้แลนมันได้แลนย้อนนะครับ แลนย้อนสิออกทางสมเด็จ ศาลสขันสมเด็จนะครับทางลัดบ่มีหม้องหันนะครับ ต้องไปศาลสขันก่อน ก็ไปสมเด็จนะครับไปเลาะๆสมเด็จจังสิ เลี้ยวซ้ายไปสามชัยนะครับเป็นการย้อนนะครับ ก็เลยสิ มาเส้น บ้านคำใหญ่คำใหญ่โคกเครือโคกเครือแล้วก็สิไป วังสามหมอเลยนะครับ จังสิไปสามชัย จังสิใกล้นะครับ บ่ได้เข้าศรีธาตุนะครับเส้นนี้บ่ได้เข้าศรีธาตุสิอยู่ระหว่าง บ่ถึงกับว่ากึ่งกลางนะครับบ่ถึงกับกึ่งกลาง นะครับระหว่างศรีธาตุกับ วังสามหมอ นะครับมันก็เลยเป็นการ การย่นนะครับย่นเวลา ย่นระยะทาง ใกล้เข้ามาหลายเติบนะครับ ตามเส้นทางนะครับสองสองหกแปดนะครับสองสองหกแปดไปเรื่อยๆ นะครับมาหอดสามแยกบ้านหนองหินนี่ห้ามนะครับ ห้ามเลี้ยวซ้ายนะครับให้ตรงไปสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับบ้านหนองหิน สองศูนย์ศูนย์เก้านะครับ เนี่ยสามแยกนี่อย่าหลงนะครับ ไปสองสองหกแปดสอดออกทางอันโพ ออกไปสองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับถึงสอดออก นี่ครับทาง วังสามหมอ ถนนดีนะครับเส้นนี้ถนนดี ฮอดสามแยกนะครับฮอดสามสามแยกบ้านค่ำขามนะครับค่ำขาม ตรงไปอย่างเดียวนะครับสองศูนย์ศูนย์เก้า นะครับห้ามห้ามเลี้ยวขวาจะเลี้ยวขวาจะไปข้ามสะพานเทพสุดา นะครับไปสาสขัน นะครับ ตรงอย่างเดียวนะครับฮอดบ้านค่ำขาม เพราะเมื่อเฮาเนี่ยก็จะโรงเรียนค่ำขามวิทยา ครับเนี่ยคือหมองลงพี่น้องมองนี่นะมองลงนะครับอย่าไปสองศูนย์ศูนย์เก้านะครับให้ไปคศสี่ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ฮอดบ้านดงบัง นะครับบ้านดงบังให้เลี้ยวขวา นะครับโรงเรียนบ้านดงบังเลี้ยวขวาเลยโรงเรียนเลยนะครับ นี่ก็คือหมองลง ห้องสามหมออีกสิบสี่กิโล นะครับข้ามสะพาน ไปเนี่ย นี่ม่านส่วนในข้ามสะพานส่วนเคลื่อน หางเคลื่อนลำเปล่าพี่น้อง สะพานนะครับมีความยาวเป็นบอก จะเป็นเกือบร้อยเมตรแต่เมื่อว่าร้อยเมตรนะครับ ก่อนสิข้ามสะพานก็สิมีตลาดปลานะครับของฝาก นะ ของฝากของต้อนนะครับ ปลาแดกปลาล่าส้มปลา ไข่ปลาปลาแห้งมีเบิดนะครับสองข้างทางเนี่ย นั่นเรา ปลาย่าง อืม ว่านะปลาตะเพียนขาวจุนพูนจันพานอยู่ในโถ พลาสติก จอนี่สะพานนะครับ ข้ามสะพานกสศูนย์ศูนย์เก้า ร้อยเมตรนะครับสะพานเนี่ยความยาว ร้อยกว่าเมตรที่ดอก ท่าคันโทวังสามหมอเนี่ย ข้ามมาปุ๊บก็แม่นบ้านโคกสะอาดบ้าน ครับบ้านโคกสะอาด แล่นในหมู่บ้านก็อยากทาง คดงอจักหน่อยนะครับ โค้งหักศอกพี่น้องเอ้ยแถวนี้ธรรมดาเลย สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดเอ้า มันไปจังไหนมาจังไหนบ้าน ทางหลวงชนบทกาฬสินธุ์สี่ศูนย์เจ็ดเจ็ด มานี่กับบรรยากาศเนาะครับจุดสูงสุดด้วยเนี่ย ถ้ามันแถวภาคเหนือก็จะเป็นถนนลอยฟ้าพี่น้องครับ เดี๋ยวเห็นเบิดเนาะครับส่วนเขื่อนลำปาวส่วนทางไหนนี่ซอกมุม ถนนเส้น จุดชมวิวนะครับสูงสุดเลย อืม ศรีธาตุสิบแปดวังสมอสิบเอ็ด เลื่อนกันแค่ หกเจ็ดโล หกเจ็ดโลหอดสามแยกเลี้ยวซ้ายไปศรีธาตุ เลี้ยวขวาวังสามหมอ เจ้าส่วนเคลื่อนน้ำเคลื่อนขึ้นมา ขึ้นลำปาวโอ้ ขึ้นลายอะน้ำคือ ไม่ยังไง เอารถไปจอดยังอยู่หัน โอ้ยเนาะ มีคนเจ็บปะล่ะเสื้อเงิน
อยู่ว่างหันตัวนั้นกินข้าวกล้องกัน
คนเราเขาซื้อเขากล้องมาให้ประกันว่า โดนละ
นาราก็เป็นนี่ล่ะเขาก็ได้เป็นต้นต้นไม้อยู่ข้างล่าง
แหกโค้งรับในลักษณะนี้ ลักษณะนี้คือลักษณะรับใน กันเข้ามาลาก รถใหม่อยู่ อ้าวเนี่ยก็ เลี้ยวซ้ายไปศรีธาตุเลี้ยวขวาวังสามหมอ นะครับ ซุมื้อนี้คือบ่เห็นไปเบิ่งเขา อยู่บ่ไกลปานใด โอ้ สองศูนย์สามแปด มาบรรจบกันครับถนนสองศูนย์สามแปดนะครับ อ่ะนี่เมื่อกี้กิโลก็ฮอดวังสามหมอพี่น้อง เนี่ยฮอดเส้นสีถาดวังสามหมอแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ